Hello friend, welcome back to Mobile Mindset วันนี้ผมมาจะพาคุณย้อนเวลากลับไปในยุคที่โทรศัพท์มือถือไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือสื่อสาร แต่เป็นสัญลักษณ์ของสไตล์ความล้ำสมัยและความแตกต่างโทรศัพท์ที่เรากำลังจะพูดถึงในวันนี้ก็คือ Nokia 7610 โทรศัพท์ในตำนานที่ถือว่าเป็นหนึ่งในรุ่นที่โดดเด่นที่สุดของ Nokia และยังคงถูกพูดถึงมาจนถึงทุกวันนี้ Nokia 7610 ไม่ได้เป็นเพียงโทรศัพท์ทั่วไป แต่มันคือความกล้าที่จะสร้างสรรค์และแตกต่าง ตั้งแต่ครั้งแรกที่เปิดตัวมันก็ทำให้หลายคนต้องหันมามองเพราะดีไซน์ที่ไม่เหมือนใคร แป้นกดถูกออกแบบให้เฉียงเฉียงลวดลายบนตัวเครื่องก็สะดุดตามันไม่ใช่โทรศัพท์ที่ทำมาเพื่อให้ทุกคนพอใจ แต่มันคือโทรศัพท์ที่ทำมาเพื่อคนที่อยากโดดเด่นและแตกต่าง นี่คือความลับข้อแรกที่โนเกียซ่อนเอาไว้ มันคือการทำให้โทรศัพท์กลายเป็นงานศิลปะที่ใครๆก็อยากมีไว้ในมือ สิ่งที่ทำให้ 7610 เป็นที่จดจำอีกอย่างก็คือกล้องถ่ายรูป เพราะนี่คือหนึ่งในโทรศัพท์รุ่นแรกแรกที่มีกล้องความละเอียด 1 ล้านพิกเซล ซึ่งในสมัยนั้นถือว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์มาก ผู้คนต่างประหลาดใจที่สามารถถ่ายรูปด้วยมือถือได้คมชัดขนาดนั้น ไม่ต้องพกกล้องดิจิทัลอีกต่อไป แค่หยิบโทรศัพท์ออกมาก็เก็บความทรงจำได้ทันที และนี่คือความลับอีกข้อที่ทำให้ 7610 เหมือนเป็นเครื่องจักรแห่งอนาคต นอกจากกล้องแล้ว Nokia 7610 ยังซ่อนพลังของซอฟต์แวร์ที่ล้ำสมัยในยุคนั้น มันใช้ระบบ Symbian Series 60 ที่เปิดโอกาสให้ผู้ใช้สามารถติดตั้งแอปพลิเคชัน เล่นอินเทอร์เน็ตส่ง MMS และแม้กระทั่งแก้ไขไฟล์เอกสารได้ ในขณะที่โทรศัพท์ส่วนใหญ่ยังทำได้เพียงโทรและส่งข้อความธรรมดา 7610 กลับมอบอิสระให้ผู้ใช้เหมือนถือคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กอยู่ในมือ และนี่แหละคือเสน่ห์ลับๆที่คนในยุคนั้นยังจำได้ดี ดีไซน์ของมันยังคงเป็นตำนานจนถึงทุกวันนี้ บางคนรักบางคนมองว่าแปลกแต่ไม่มีใครที่ไม่หันกลับมามอง ความไม่สมมาตรของแป้นกดลายเส้นที่ไม่เหมือนใครและน้ำหนักที่เบาทำให้มันกลายเป็นโทรศัพท์ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดรุ่นหนึ่งของโนเกียความลับที่แท้จริงก็คือโนเกียกล้าที่จะเสี่ยงและกล้าที่จะทำสิ่งที่ต่างออกไปโดยไม่กลัวเสียงวิจารณ์ อีกหนึ่งสิ่งที่ผู้ใช้ประทับใจคือแบตเตอรี่ ในยุคที่สมาร์ทโฟนสมัยนี้อยู่ได้ไม่ถึงวัน แต่ 7610 สามารถใช้งานได้หลายวันต่อการชาร์จเพียงครั้งเดียว ความทนทานและความมั่นใจที่ผู้ใช้มีต่อแบรนด์โนเกียคือสิ่งที่ทำให้โทรศัพท์รุ่นนี้น่าเชื่อถือ และยังคงอยู่ในใจของใครหลายๆคน สำหรับความบันเทิง Nokia 7610 ก็ไม่ทำให้ผิดหวังมันรองรับไฟล์เพลง MP3 วิดีโอและยังสามารถเพิ่มหน่วยความจำด้วย MMC Card ได้อีกทำให้ผู้ใช้สามารถพกพาเพลงโปรดและคลิปวิดีโอไปกับตัวเองได้ทุกที่ ซึ่งในปี 2004 นี่คือสิ่งที่เรียกได้ว่าล้ำยุคสุดๆ ในประเทศไทยเอง Nokia 7610 ก็เป็นที่นิยมอย่างมากมันปรากฏอยู่ในมือของคนดังนักธุรกิจและวัยรุ่นที่อยากแสดงออกถึงความมีสไตล์ การได้ครอบครอง 7610 ไม่ใช่แค่การมีโทรศัพท์แต่มันคือการแสดงตัวตนและความมั่นใจ ย้อนกลับมามองวันนี้ Nokia 7610 ไม่ใช่แค่โทรศัพท์รุ่นเก่าแต่มันคือสัญลักษณ์ของนวัตกรรม ความกล้าและความทรงจำที่ยังคงถูกเล่าต่อไป ความลับที่ถูกเก็บไว้มานานก็คือ มันไม่ใช่เพียงเครื่องมือสื่อสาร แต่มันคือแรงบันดาลใจที่ทำให้เราเชื่อว่ามือถือสามารถทำอะไรได้มากกว่าที่เราคิด และนี่คือเรื่องราวของ Nokia 7610 โทรศัพท์ในตำนานที่ยังคงเป็นเครื่องหมายแห่งความแตกต่างและนวัตกรรม ขอบคุณที่ติดตาม Mobile Mindset แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับ